อ่าสวัสดีครับ ผม F Faranhay Rider นะครับ อ่าใครอยากรู้จักผมมากขึ้นก็กดใต้คลิปนะครับ มันจะมีคำว่า detail นะฮะ มันก็จะมีเกี่ยวกับกล้องที่ผมใช้รถผมใช้อะไรท่อใช้อะไรนะครับ โปรแกรมตัดต่ออะไรกล้องอะไรนะฮะ มีบอกไว้หมดเลยนะครับ ใต้คลิป อ่าวันนี้ก็จะมาตอบคำถามคำถามหนึ่งที่ผมได้รับมานะครับ จาก YouTube นะฮะ พอดีน้องก็จะถามมาว่า เออพี่ครับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เนี่ย เกียร์หนึ่งสามารถขี่ได้ถึงหนึ่งร้อยหรือเปล่านะครับ อ่า เบื้องต้นก็ต้องบอกว่าได้นะครับ เพราะว่าผมเคยลองลากไปถึง redline นะฮะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครก็ทำกันหรอกครับ <laughs> นะครับ เพราะว่าลากรอบสูงๆเนี่ยมันไม่ดีต่อเครื่องนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่ามันถึงจริงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเครถว่างละเห็นไหมครับ เมื่อกี้นี้หนึ่งร้อยสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถึงรอตัดเลยนะฮะ ก็คือรถสี่สูบเนี่ย อย่างที่เรารู้กันมันจะได้รอบปลายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปลายเนี่ยจะไหลมากนะครับ แต่ก็อย่าไปทำบ่อยนะครับ อันนี้ผมทำคลิปมาเพื่อตอบคำถามเฉยๆนะครับผม เกียร์หนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าๆนะครับ ถ้าเป็นเกียร์สองเนี่ยครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะฮะ สบายเลยนะครับ แล้วก็มีคำถามต่อมาคือหนึ่งร้อยกิโลเมตรรถบิ๊กไบค์กับหนึ่งร้อยกิโลเมตรรถยนต์มันเท่ากันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องตอบว่าเท่านะครับ แต่อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าหน่วยวัดมันเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าเราขี่รถด้วยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตร เอาแบบเป๊ะๆเลยนะครับ แบบว่าหนึ่งร้อยถ้วนไปตลอดทางตลอดหนึ่งชั่วโมง เราจะได้ระยะทางหนึ่งร้อยกิโลเมตร นั่นนั่นคือที่มาของหน่วยวัดนะครับ หน่วยวัดหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ไม่ว่าจะรถอะไรนะครับ ที่ใช้หน่วยวัดกิโลเมตรต่อชั่วโมง จะสามารถ อ่า ไม่ใช่สามารถ จะเท่ากันนะครับ อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่าไมล์อ่อนไมล์แข็งนะครับ แต่ก็จะไม่มากนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างทำมาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็หลายคนสงสัย เอ้ย ทำไมบิ๊กไบค์มัน มันขึ้นหนึ่งร้อยเร็วมากนะครับ เพราะอะไร ก็คือปริมาตรเครื่องกับน้ำหนักรถนะครับ อย่างรถผมเนี่ยหกร้อยสี่สิบเก้าซีซีนะครับ แต่น้ำหนักรถเนี่ยมันแค่สองร้อยกิโลเองนะครับ อย่างพวกอีโก้คาร์นะครับ นับน้ำหนักรถก็เกือบตันนะฮะ มันถึงขึ้นช้าไงครับ เครื่อง อ่า เครื่องพันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันอยู่ที่การออกแบบของกลไกของเครื่องด้วยนะครับ แต่บิ๊กไบค์เนี่ยมันน้ำหนักเบา และเครื่องมันซีซีเยอะนะครับ มันเลยขึ้นหนึ่งร้อยขึ้นความเร็วได้เยอะกว่า ได้เร็วกว่านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่สงสัย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่า <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งคือ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยขี่ไปข้างๆรถยนต์นะครับ เราจะเห็นเข็มไมล์นะฮะ เท่ากันนะครับผม เท่ากันเลยนะฮะ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ก็แต่ต่างประเทศเขาก็อาจจะนิยมหน่วยวัดเป็นไมล์นะครับ หนึ่งร้อยไมล์ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆของกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไมล์มันจะแข็งกว่านะครับ อันนั้น แต่สำหรับคนที่สงสัยอยู่ว่า บิ๊กไบค์กับรถยนต์ไมล์เท่ากันไหม เท่านะครับ ผมตอบได้เลยนะฮะ บางคนคิดว่า เฮ้ย รถยนต์วิ่งหนึ่งร้อย บิ๊กไบค์ก็ไมล์ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ มันไม่ใช่นะครับ นี้จะเกิดการเข้าใจผิดแล้วฮะ เพราะว่า หน่วยวัดเป็นหน่วยเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ก็ตามสไตล์ผมนะครับ มนุษย์เงินเดือนนะ ก็ต้องรอวันหยุดนะครับ แต่ก็วันหยุดก็ไม่ค่อยได้หยุดหรอกครับ เพราะว่าตามประสาคนทำงานไอทีเนาะ เพราะว่าไอทีระบบมันต้องรันตลอดเวลานะครับ มันก็อาจจะมีเสาร์อาทิตย์ที่ผมทำงานบ้างนะครับ อ่า เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ทำทั้งเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันที่ผมอัดคลิป ก็วันหยุดเชยๆวันจันทร์วันหนึ่งนะครับ ก็อิจฉาคนที่มีงานเป็นของตัวเองนะครับ มีบริษัทของตัวเอง เป็นนายตัวเองนะครับ สบายหน่อยนะครับ อย่างมนุษย์เงินเดือนนี่ เราเป็นลูกน้องนะครับ พูดอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับ คนที่พร้อมจะทำงานแทนเรามีเยอะแยะนะครับ คนตกงานเป็นล้านคนนะครับ ประเทศเรา ก็ทำตัวเองให้ดีนะครับ เดี๋ยวชีวิตมันจะดีขึ้นเองนะใครอยากได้ตัวพันอยากได้ซีซีไหนก็แล้วแต่เหอะนะครับ ถ้ามีงานนะครับ มันเราสามารถซื้อได้อยู่แล้วนะครับ ซื้อตอนที่เราพร้อมดีกว่านะฮะถ้าเราไม่พร้อมมันเหมือนเป็นการฝืนตัวเองนะครับ พอฝืนตัวเองมากก็เหนื่อยนะครับ จะไปลงทุนทำอย่างอื่นก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีภาระต้องผ่อนรถอยู่ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พักหลังนี้เริ่มบ่นนะบ่น ก็ มีน้องๆครับชอบนะครับรถบิ๊กไบค์เยอะแยะนะครับ ก็อยากไปเป็นฝากไปเป็นข้อคิดเฉยๆนะครับ ถ้าเราสามารถทำงานหาเงินมาซื้อบิ๊กไบค์ตัวด้วยตัวของเราเองได้เนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกที่ภาคภูมิใจนะครับ โคตรเจ๋งอ่ะ <laughs> อย่างน้อยเราก็หามาด้วยตัวเองนะครับ เราจะรู้จักคุณค่าของมัน นะฮะ ทุกอย่างนะครับ อะไรที่มันได้มายากๆ มันก็จะไปยากๆหมดนะครับ อะไรที่ได้มาง่ายแป๊บๆเดี๋ยวเบื่อนะครับ เดี๋ยวก็หากาแฟกินก่อน นะฮะ ที่จอดไม่มีเลย ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้แล้วกัน นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆว่าไมล์มันเท่ากันจริงหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ฝาก question ไว้ก่อนเนาะ ครับ Faranhay Rider ก็สวัสดีครับ